จ้ามาจ้ามาจ้าสบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็คือสิแต่งอยู่ครัวกินแล้วก็เกี่ยมของเกี่ยวของอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะจ๊ะส่วนบ่าวน้ำก็คือ
ข้าว
ทำกับข้าวจ้าทำอะไรคะแจ่วซีฟาดใช่ไหมเออมีซีฟู้ดซีฟงซีฟู้ดนะจ๊ะมีกินกับอะไรซีฟู้ดกินกับอะไร
กุ้งกับกุ้ง
กุ้งเนาะ
กุ้งกุ้งกุ้งยังก่อน
กุ้งอะไร
กุ้งขี้เมี่ยง
กุ้งขี้เมียงจ้าเราจะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อควรมินิมอลของเฮานี่ก็เลยใส่เบิ่งจ้าใส่เบิ่งจ้าพูน
เอาหน้ามาด้วยเนาะ
เฮา
ยังเสือเสือตัวเก้า
อาบน้ำแล้วบ่เฮ้ยอาบน้ำแล้วเนาะ
เทิงโต
ผู้ชายกันมากก่อนผู้นึงแล้วผู้นึงแล้วมันก็ตีก่อนจนหัวแตกหัวลุก
เฮ้ยไปถามนางดูว่าลาตีนางน่ะคน
ผู้บ่าวลาตีพี่น้องเอ้ยบัดมาก็สิสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยพักเฮาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องโอ้เต็มโค้งเต็มครัวอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะพี่น้องเด้อผู้
โอ้ยกระเริ่มกระแดะนี่เลยได้ได้หลายคนก็ตีว่ะ
จะแม่นว่าเพิ่นงามพี่น้องเอ้ยผู้ชายน่ะญาติกันแหละไปตีหัวเพิ่นพี่น้องหัวตรงหัวแตกเด้ออ้าวคืออยากขาวบ่เฮ้ยมื้อนี้น่ะโตน่ะคืออยากขาวเออหรือว่าเป็นน้ำเสือบ่
โอ้ยหนาวเด้
เป็นอะไรแม่ใหญ่
สวัสดีจ้า
ได้ยินข่าวว่าผู้บ่าวญาติกันแล้วเขาตีจนหัวแตก
โอ้ยข้างเจ้าหัววัดแล้วก็เบิกจนมันลุก
<laughs>
อ่อนแต่คนงามนะ
เออสวัสดีจ้า
เอามัน
เพื่อเฮ็ดอยู่หม่องมันไหนแท้
อัน
อืม
มันหนาว
แล้วแหละ
มันลุกอะไรเลยเฮ้ย
ลบอีหลี
อาเจ้ากระบาดบอกว่านี่โอ้คนละลุกดิ
ยังหยังกับบ่
นี่เซอ
เอามากอยู่นี่
ทันแล้ว
เบิ่ง
ยังหลับ
โอ้มันโอ้โหโอ้รูปอีหลีเฮ้ย
ไหน
รูปอีหล
นี่เอาผ้ามือลงรูปลงในเนี่ยมันบันเทิงใช่แต่มันลุกออกมาอย่างนี้
ี
โพดโพซ้ำ
รูป
กระบาดนั่นนี่
เฮ็ดงานดองเนาะ
เจ็บเจ็บ
เออรูปอีหลีเฮ้ยเอาหมางอยู่
เนื่องในโอกาสอหย่างอันนี้จังมาแจก
อืม
บ่
พลังการงานสร้าง
กาเนาะพักแต่เผา
อ้าวนั่งนั่งนั่ง
หรือว่าพักมันบ่ได้
เบิดแล้วกะเจ๊เขาว่า
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขาย หรือว่ามีพี่ เอฟ ซีอุดหนุนแล้วก็ไปแจก
อืม
โอ้ยบ่ได้ไปแจกเราแจกข่อยกระเบิดเลยครับนี่นะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนางตุ๋ยใช้นางกินมันกะละมังนึงเพื่อมันอยู่
แตกนักตัวกระเบิดละซาน
เนาะเฮ้ย
อืม
แจกข่อยกระเบิดเนาะ
อันนี้บ่ละสองสามคนนี้
โอ้ยซอกแซบข่อยก็กินอยู่นี่แต่นี่ฮัก
อืม
อันนี้ก็เอาไปแจกบอกคือเครื่องเคียนกัน
ทำอยู่
อันขาย
อันว่าสิคายิ้วเอื้อยถุงละสองบาทพอได้ค่าถุงคือ
โอ้ย
คันสิขายถุงละสองบาทนั่นอย่าใช้ก็อย่าแจก
เฮ้ย
อืม
เขาว่าได้นะเอาไปต่ำอยู่ชกพอใหญ่เปียเอาน้ำมันเต็มตู้เย็นไว้จ้ำ
แล้ว
โชควันละโชค
อืมโชคบ่เฮ้ย
เด้อสิหมุน
เอาไปเฮ้ยไปไป
อุดหนุนหน่อย อุดหนุนหน่อยถุงละสิบบาทสิบบาท
ทงจักบาท
พี่น้องมะเขือเครือ
ยับไป
หาขายสิบบาท
บาวเอือพี่น้อง
เออจะมาขายถือแท้เฮ้ย
ปี๊ดพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่พูนพูน
แล้วตุ้ย
ไม้ในสองก๊ก
พูน มีแต่ถุงทอง
เออวันนั้นแหละจะคอยสิซื้อซอยดอกซองท
รถขายโอ่ง
อืม
ง
นี่ปี๊ดถุงละสิบบาท
หาสิซื้อบ่แม่ใหญ่เฮาน่ะมาเอาฟรี
โอ้ยมีแต่กินของเขากับซื้อน้ำค้าในยาคารูปบ่มีการเอากับไพ่
เออ <chuckles> <laughs> หากันสิคืนพ่อบ่
เออ
เฮ้ย
โอ้ยกระบะจะมันมาบ่ดีแล้วมันลายมันหนักแต่ว่าหาบก็ดีเจ้าของสิได้หาบได้
อืม
อีงามอีงามจะว่าตีกันกูว่า
เฮ้ย โอ
อืม
บ่แม่นแล้ว
้ยจนหัวแตก
ในความคิดของสันนี่นั่งจะไปล่วงเกินผู้ชายผู้ชายอยู่เขาพา
เนาะแล้วถึกตีนบ่จัก
บ่
เนาะ ถึกตีนเขาก็บ่
แม่น
ใช่
จัก
บ่ได้ บ่ได้ลงเกินเลยเฮ้ยผู้ชายแต่ความมันให้ลงเกินนะผู้มันน้ำลังกัน มันมาทุบหน้าผาก
ผู้ชายมาจากทางไหนจังหวัดมายาดกันนะบ้า
เออ
อ้าวผู้ชายก็มาเล่นไพ่ได้หันน้องงานเธอดีแซ่บๆเลยนะโอ้
เออ เออเนาะ
ย เลี้ยวมากว่าเสือแค่มันเอิกโชว์อยู่เนี่ยไปลบไปลบมากเขาเลี้ยวมากก็
อยาก
แลนไปแต่ว่าขยะเฮ้ย
เออ ปวดโพ
จะเป็นมึงงามเนาะ
โอ้เนาะ เออเฉพาะจังนอนไว้เนาะเมื่อคืนนี่มีพิรุธ
เออ
อือ
นอนไว้แต่ว่าเจ็บ
นอน
<laughs>
เรื่องของเรื่องนอนไห้ครับ
เออ เจ็บว่าซั่น
ลุก
เออ
หมองดีๆงาม
ลุกมาคุยอย่าโดนใส่อยู่มากๆโอ้ยมันสิขึ้นในกูบอลแล้วก็มาจับพบนี่ดึงขึ้น
ๆหมองดีๆงามๆหันบ่นัดกัน
มันลุกแห้งๆเฮ้ย
อืม
ไปนัดหม่องสไลเดอร์กันจังซั่นแล้วเจ็บหัว
เรื่องของเรื่องกาซีนอแล้วก็ปิดปืนปิดไพ่
เออ
แล้วก็ซ่อนผมได้ได้แล้วก็นั่งโจโคอย่างกับวัดลงมาแท้ว่าเสียมันถึงมอนไปพาดแล้วก็เบิกมันก็ตั้งอยู่ในพาดเนี่ยปูจนมืดจน
อยากนอนก็อยากนอนเองโพด
เออ
เออ
เนาะว่า
จนรับ
<laughs>
ตาจนมืดว่าจะขึ้นเนยแต่สมัยกูตายเด้ว่าเศร้าให้ยานวด
บอ เจ้าคิดว่าอัน ผู้บ่าวอัน เจ้าบอจะจังว่าโน่นลงแห้งกระดกกระเดีย
บอข่อยก็ขึ้นว่าข่อยก็วัดพายลงไปพอดีกับมอนช่องนวดผุดข่อยชอบแล้วนั่น
อืม
มันมันบอถึกมอนมันอยู่ซึ่งคอมันหัวนะมันพลาดใส่กระเบื้องอยู่ในพลาดนะ
อืม
กะกับว่าตื่นบ่
ไป พอดีแจ๋มันก็เตือนโตกันเฮ้ย
น้ำเป็ดเป็ดน้อยเจ้าน่ะออกจากตัวเลย
เจอ
สิบเอ็ดตัว
ว้า
พอแห้ง
แม่นึงบ่
เอ้ยสิบสองตัวสองแม่
ของแม่ก็ได้น้อยแท้
ไม่ใครมันค่อยคนเอาไปกินเป็นเศร้า
น่ะ
อืม
เอ๊ะ
มันชมพ่อแล้วเอามากินอีกเอามาเม่นบ้านมากินตัวมันจะออกลูกนี่เสร็จ
เนาะเฮ้ย
มันเป็นไข้หวน
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยแซงนี่ก็ได้
มันไม่ออกบ่ไข่ห้างๆบ่
อลังการงานสร้าง ต่อคิวเด้อพี่น้องใครอยาก
มัน ค่อยว่ามันกินอิ่ม
อืม
ได้ของฟรี
สีเฮ็ดดองเด้อ
ต่อคิวมา
แจก
จ้าสีเฮ็ด
เลยจ้
ฟรีเด้อพี่น้
ดองเด้อจ้า
า
องแจกฟรียำแจกฟรี
ดองมาตุยบอ ได้ยินข่าวว่าผู้ชมผู้ชายมา
จ้า
ตีอยู่เอาสิ
อืม
จ้าก็เฮ็ดดองเด้อขญาติกันเด้อก็มางานเด้อดีได้แก่กันเลยเฮ็ดงามรอบไปรอบมาอยู่ตามนะ
เอาก็เอาเด้อ มันเป็นทราบดี
แล้วแจ็คตัวกดกบมา
คัก
เจ็ดเออมืออื่นเป็นคนกบเอ้ย
เจ็ด
กดอยู่ใส่อีกแล้ว
คนอยู่ไสอีกแหละ
หน้าเจคำ
อีกแล้วบ่
ยังอยู่บ่
อืม
ข่อยยังบ่ทันว่านะไผเด้อข่อยยังบ่ทันเฮ็ดหยังเลยข่อยแล้วซื้อสัก
มื้ออื่นวันที่เก้า
จักเครื่อง
ข่อยสิซักเสื้อมื้อคืนนี่ข่อยแซ่ไว้ว่าผู้สาวสิซักแล้วข่อยก็ตื่นเดี๋ยวนี้
อืม
อยากไปก้นมาฝากคุณแม่
เออข่อยแต่ว่าข่อยยังบ่ทันตกลงนำอันนั้นข่อยแล้วยังก่อน
ค่ะจ้า มันสิยังอยู่บ่
ก็พัดว่า
มันบอกหวาน
ให้ข่อยแล้วยังจะข่อยไปนำ
บ่ มัน
เฮ้อ
ดอก
สิยังอยู่บ่
โอ้ย
มื้อนี้คันข่อยได้ซักเสื้อคัน
ชูเฮาไปเมื่อนั้นก็ยังได้ตั้งเศร้าสองตู่
มันใครอยู่เพื่อที่จะลงไปคันข่อยเมื่อก่อนนี่
ใช้กบครั้งในใส่
ก่อนเพื่อนถ่าที่เจ้าเปิ้นเลย
เด้นี่นี่นี่ทางทำดำทางดำนี่
ใช้กบ
แล้วคูดเอาเบิดแล้วบ่ในน้อง
เอากลับไปฮอน
เฮ้ย
นี่นะ
ยังบ่เบิดดอก
อืม
กับเบิร์ดดอกแต่ว่ามันเลิกเลย
เอากลับไปฮอนโวกโวกให้เขาพังมานี่
มันเลิก
เขาเอาผีลงมานี่แล้วเอ้ยเขาก็ฮอนลัดเขาเลย อันบ้านตุ้ยๆเอ้ย
เพื่อนใกล้กันนั่นแหละ
อืมพี่น้องมื้อนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะพี่น้องนะวันนี้เราจะไลฟ์สดกันเด้อพี่น้องเด้อฝากติดตามที่ช่องก้อยสี่นะ
ไล ไลฟ์สดสมทบทุนเดินทางไปบ้านนา
เดินทาง <laughs> บ่มีเงินจ้า ฮัแล้วจะโมงไง
ฮะ
จังโมง
อันคอยบอกพี่ต้อมว่าสี่หรือห้าโมง
เออ
มาเด้อพี่น้องเด้
ประมาณสี่โมงครึ่งเฮากะ
อ
เนาะ
หามาไล่น้ำใจมาไล่ไล่เด้อมาคล้องคอไปให้มัน
อ่า
เงยบ่ขึ้นพู
อ่าเฮากะไล่สดบ่ได้ไล่สดหารายได้อีหยังดอกพี่น้องมี
เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นลาให้ไล่สด
ไฮไลท์สดเออเพราะผู้สนับสนุนนั่นแหละพี่น้องเพิ่นไฮไลท์สด
ผู้สนับสนุนเฮา
อยากเลิกห้อง
เออเฮากันเลย
แต่ว่าท่านผู้ใดสิให้มาไล่น้ำใจกันได้
เลิกกันอยาก
ได้เด้อจ้ายินดีจ้า
เลิกห้องเลิกกันอยากค้อนจ้า
อยากมาจากมาฉันซื้อไม้มาแล้วโอ๊ยซื้อทานไม้มา
<laughs> อืม เออ
วู้ยจะมาล้มตั้งแต่มื้อนี้เขาเข้าในเนาะมัน
โอ้พี่น้องเอ้ยครัวมินิมอลจ้าครัวมินิมอลพี่
เออเขาอยู่ในพุ่นแหละ
เอาไปในเฮือนบอลปีหน้าบ้าน
น้อง
ฮัลโหล
เอาหน้าบ้านเนาะ
โย่เฮ้ยอยู่หน้าบ้านแล้วนี่มันลม
บ่ได้ว่าเด้อสิไปอายคนเด้ออยู่ในบ้านเจ้าของมันสิอายคนเด้อ
จะไม่ได้เปล่า
บ่ได้เรื่องของข่อยสิไปอายจนมักลืมข่อยด้านป่านนี้
อืม เออ
ลืม บักลืม
เมื่อคืนนี่ข่อยพันมาได้เป็นไรยิ่งไกลไปอีกแล้วเฮ้
โอ้ยมันออกเลยเมื่อวานนี่
ย
เออ
ทั้งนกกระแก่ทั้งไก่
โพดโพดออกแต่สัตว์ปีก
ก็ยังหนูสอะไรทั้ง
เบิ่งแน่น่ะฉันน่ะลืมคือพ่อฉันไปบ้านอันกินปลาบ้านเธอน่ะซื้อเล็กป่าแล้วมันบอกออกมันออกแต่กระปูกับกุ้งน่ะ
ไล่ทั้งไก่ทั้งหนู
อืม
กูคือพ่อ
ฉันไล่ทั้งป่าฉันน่ะกันไล่ทั้งหนูทั้งป่าได้พันว่าตำรวจกันไล่จับเมื่อคืนนี้จะแม่นนะ
ซื้อหกหกก็ออกห้าห้าเลขแล้วนะก็ได้โอ้ยบรินี้ไปใส่ได้
อืม
พันเห็นบักหลับผู้ตายรู้ไอ้ใจผู้ผูกกันตายนะ
กันมาดู ฉันเห็นมัน
อืม
คนตา
พันให้คนตาย
พันว่าได้ไปไล่หนูไล่ไก่เดี๋ยวนี้โอ้ยจะแม่นว่าพัน
โอ้ยไรนูก็ออกเลขนูเลยเมื่อคืนนี่
อืม
หาต้มพันตัวไหนก็ออกพันตัวไหนก็ออก
มาบาลางหัวเละเลยเอาก็มันออกหาหาเฮ้ยฉันซื้อหกหก
ง่ายเด้อน้อยพันตัวไหนก็ออก
อืม
ตลอดสายเปื่อย
พักนะพี่น้องเอ้ยใส่เบิ่งผู้
มันคือพันว่าในย้ำสลัดเมื่อคืนนี่กันนี่
เด้ ได้ย้ำเลยบ่
กิ้วน้อย
หิวอยู่ได้เว้ย
กิ้วน้อย
อืม
พันว่าได้ย้ำสลัดไปโอ้ยคือบ่มีมายองนี้
คิวได
เออ
เกิดว่า
ตื่นมาแต่เบอร์เบอร์เอออ่ะ ต้องสิแตกมาแล้วกูไปกินเดี๋ยวเบิ่งจะเก้าโมง
อืม
ไปแล้วแม่กูโทรเข้าโทรกับว่ามาไวๆเด้อห้อยบ่ได้อาบน้ำเด้อเต็มกูจะ
อ้าวใส่มาสิอาบน้ำ
ลงมาบ่ได้อย่าบ่ทันสิแตกได้
จ้าบัดนาเพิ่นกำลัง เออกุ้งเห็ดจิ้มซีฟู้ดนะจ้ากินข้าวจ้ามันยังบ่ได้กิน
สิถวายเพลบ่น่ะ
ข้าวเช้าที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยยังได้กินกับว่าห้าโมงว่าสิมากิน
จะมานะโย ข่อยก็บ่ได้กินเด้อ
บ่ทันละมีไผกินเด้อที่มาเนี่ยบ่ทันละมีไผกินสักคน
นี่คือกันเด้อ คือตะเขาได้มานะ
เขาก็ไม่ได้ถือเด้อก็ลืมถือเด้อก็ไม่ได้
มานี่นะ
เมื่อคืน
กินเด้อ
เมื่อคืนนี่เพิ่นเซิร์นมากินข้าวแรงแต่ว่าเพิ่นได้กินซ้ำบ่มีเพิ่น
อืม
คือนี่กันต่ำ
โทรไปปะโทรไปตอนเขากินข้าวเนาะเอ้ย <laughs>
อีไม่อยากยังมาสู่ ตายยังกินเงี้ยงอกเงี้ยงอกอยู่กับว่าโทรให้มากินอยู่เลย
เออ จ้าข้าวเช้าเราพี่น้องจ๋า
อยากซีดยาบักพริกกับบ่ได้ซีดทำเมื่อคืนนี้มันดึกแล้วก็ยามเมื่อย้
โอ ยแกว่าเออโตโมมากินตำกอกตำกุ้งเนาะเมื่อคืนนี่
ถ้าตุยจะได้สดอยู่หนังมัน
โสด
โสด เฮ้ย เอา อัน อันอันรสดีนะใจ
บ่ได้ว่าที่บ่โสดไปหิวข้าวป่านนี้ได้
เฮ้ยไปนั่นน่ะเมื่อเฮือนน่ะหิวข้าวเลยนะ
เอากินอีกบ่
กินอีกเด้อ
เฮาน่ะนอนเลย
โอ้ยกินเด้อชามช่องเธอกินบุเด้อ
พู
ถึงได้นอนโหวัดพื้นก็ดี
โพดโพ
เขามาโทษชวนก็กินบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วอาบน้ำแล้วข้อยก็
โอ้
มักเล่นกับนี้แต่มักแดงๆ
กินแล้วก็นอน
อืม
เอาเลือก
อยากขายจ้ะ อยากขายพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ผักคงผักขายตัวนี้ขายเด้อพี่น้องเด้อ
กินเลย
ตัวนี้ขายจ้า
เฮ้ยได้มันบ่หอมนี่
สนใจติ๊งแต่งกันเข้ามาได้เด้อพี่น้อง
อย่างแม่ง
เพื่อโพสต์คลิปก็คือทรงสิยังบ่ทันได้ไปดอกพี่น้องเนาะ
เด็กหลานเจ้า
ยังจ้า เพราะว่ายังหลายแฮง ยังเตรียมข้าวเตรียมของยังบ่ทันแล้ว
เอาละเป็นแสบแท้
เอาเสร็จแล้ว
เขาแบบมันข่าว
อืม
เออมันเรียนเรียนสนุก
บ่ ฉันผัด
เราคนที่มาแบบ
อืม
หวานนั่น
ลาตุย
หวานหวาน
กล้ามเก่งมันจะเอาหลาย
เอาแล้วนะคอยสิกินดอกคอยบ่มักก็ดิ
โอ้ยเจ้าก็เฮ็ดบาปผู้เฒ่าหลาย
โอ้ยผู้เฒ่านะครับบ่ได้อยากดอกฟังหอมนี่
อืม
เขาหากินแต่ตอนหมู
เนาะ
ซับแล้วหมูนะเขา
คอย
<laughs> มาเฮ้ย
ยัง
เอามากินเฮ้ย
สิใส่แต่น้ำหัวมัน
กินข้าว
กินข้าวก่อน
อืม ออกบ่ได้แม่ยาย ไปกินข้าวซะก่อนผักตัวนี้โล่ง
เออ ไปห้องออกไป
กินข้าวมา
กินข้าว
กินข้าวมา
อืม
โอ้
<laughs> ตาจะยังไง
มันใจฮอดเนาะ
มีว่ามันใช้แล้วบ่เฮ้ย ไปโป๊ะใช่บ่
ก่อนมันใจเกิดเนาะ
ไปไปไปกินไปไปไป
เอาเอาเข้าเอาไข่ตัวลุม
เออ
ไปไปเขาก็อยากนะ
เออ เนาะ เฮ้ย ออกมาเฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ขยับไปค่ายบอก
เอา
ชกจนดอนทึ่ง
มาเกี้ยง
มาเกี้ยง เออ ออกมาเฮ้ย
ก็อย่าหัวเนาะสู
อืม พี่น้อง
บอกแน่เอามายำเท่าไรนะครับเนี่ยคือเก่าอยู่บ้าน
โอ้ยเรียกไปได้บ่ได้บางเนาะ
อืม
ยังว่าบ่ได้โบกบ่ได้ลง
กับคงกับข้าว แล้วก็มีประมาณนี้แหละจ้า
อ้าย
พี่น้องจ๋า
เมื่อบ้านแล้ว
ข้าวเฮ้ย โอ้ยบัดเมื่อบ้านกา
ใครโทร
อืม มาจ้าพี่น้อง
จ้าบ่าวเก่าเจ้า
ในใจคุณจะไปบอกว่า
อืมไป
เขาจะกินอยู่สิเลย
ใช่แล้วมันแก่มาแล้ว
กินเตียงนี่
อุ้ยมันล่มแต่เทะ
ที่ท่านก็อยู่มาจะคนเติบ
ล้มก็สร้างกินล้น
ปูซ่าเนี่ย
พี่น้องซ้อมซ้อมน้ำเป็น
มันต้องปู
พ่อขาย
พอแล้วก็จะขายนี่
คือซอยแน่บ่
นั่งเด้อยากเมื่อกับพ่ออยากเมื่อ
อืม แนวอยู่แนวกินเฮาก็สิประมาณนี้แหละจ้า
เดี๋ยวได้แนวผสมโทนะ
แก้วบอก
พี่น้องเอ้ย อืม แนวกินเฮาเนาะ
หนาว
ไงลูก
ไม่ใช่ลูกพี่น่ะ
อืม
นี่ลูก
หึงน่ะบ่
นี่แข่งกันเต้นเขายากกันอยู่
โพดโพ โพดแล้วเจ้างาม
เขาญาติกันอยู่เอ้ย
อืม แนวอยู่แนวกิน
กินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยสมศัพท์ตรงเดือดได้ท้อง
นี่คือหนาวเขาบอกเขาไปกินตากแดดบ่
จ้า
เนาะ
นี่ได้แนวมาชมชมแน่
มาเขา โอ้
เขาก็ไปเฮ็ดต่อแต่มาอ่อนแล้วเขาจะกินมันบด
กินตากแดดปะ
กินตากแดดบ่
กินอยู่นอกบ่ลงไป
กินอยู่ไส
พูดอยู่ฝั่งบ้านหน้าบ้าน
มองรถนี่เอารถเอามา
อืม
บ่ได้
เอามาซะกินหน้าบ้านพุ่นซะ
มันโล่งมันหนาว
มาดูยา
อุ้ย มาเด้อพี่น้องกินข้าวจ้า
เขาอันซิ้วขืนซิ้วยัง
บ้านสีขึ้นนะกาขึ้นพร้อมกันทั้งพ่อทั้งหน้า
มึงสิปีกไปยังกระโดดดีนี่
มันห่างหลาย สั้นไปหวาน
เอาอันนั้นก็สิแบบ ไม่ได้กินแบบมึงนะ
ท่านมือท่านมา
หาแนวมาหาแนวมานอนเฮ้ย
หยัง
เอาตู้น่ะมานอนไม่ใช่ตู้น่ะเอ้ย เบิ้งกระเสียข่าวเอาตู้มานอน เอ้ยเต็มหัวหนาเต็มหนาเลยเอ้ยกดเข้าหมดแล้วเอ้ย ตามเอ้ยปีกกระยาพอปีกพี่ดอกเอ้ย ปวดวันลมนอนถ่าเด้ออือเฮ้ย เอายังก็
พักยุบ
โอ้ยมึงไงหนาวคือว่า
จ่องเอาไว้ทอดแจกวัน
น้องแห้ง
เป็นน้องว่าจะบริณาเนาะ
เอา ตีบ้าบ้าได้กัน
โอ้ย
<coughs> ทางมันจะสีสั้นเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ใส่หัวแสนดูนะเนาะ
จำแล้ว
โตเฮายังบ่เมื่อย
เอาเงินไม่เฮ้ยกระตุกตัวนะ
น้องบอก มันไปเรียนมาบ้าน
เออได้แล้วเฮ้ย ลมหนาวแห้งมันนี้นะนะติดข่าวปัจจุบันรถโอ้ยกินน้ำเลยเด้อ
ก็ไม่เห็นเลย
ทำซีองซีไม่เลย ไม่เป็นความเจ็บทำไปนี่ เอาจะบอกแจก
ไม่ได้กินอะไรมึงนี่นะ
เราคำแจกเราแจกครับ
ใช้ทับใช้คือลม
โลก
เกิดกี่ไปนะ
กินตีนบ่ได้
เอารถเพิ่มมัน เจ้าสิได้กินข้าวอยู่ดอกบางอย่าง
ไม่ได้แตกหรอก เปิดกระเบิดนะ อยากระเบิด อยากระเบิดหรอก หนาวได้ อยากมาจากกิน
จับกูจุดเทิงก็จะให้มันปีบมาใส่ดาบก็ได้ แก้ว
เราจะยังแก้บน
ว่าเป็นมันเบิ้ล
ว่า มัน
พยายามเบิร์ดได้มันดีขนาดก่อนนะ
อยากว่า
ไปทำไม
ว่า
มันก็เป็นแบบสุดอยู่ได้แบบน้ำมันหาโต๊ะเด้อ
มาต้นเดี๋ยวนี้เด้อ
หัวล้มเด้อ
เรื่องผมไม่ทำไปไว้อยู่ดอก
ก่อนนี้น่าจะเสีย
อืม
ผ่านไป คืนนึงก็หวานอยู่นะ
อะไร
สีน้ำร้อย
หืม
สีน้ำร้อย
อะไรสีเอ็มร้อย
พัก
ใส่กระตุกผิดมาแล้วนะ
หืม
จะใส่กระตุกผิดมาแล้ว
พยายามไม่ล่างเอาเลย
เนาะ
หลากหลายกับพี่เลย
ดอก
คุณที่ซื้อไว้กับ
ผมมาขอจอบนะ
ซื้อไว้ก็เขาก็ได้ซื้อไว้แล้ว
โอ้ย ต้องให้มันดอกว่าแต่เขาไปขาย
ใส่ด้วยใส่ไปใส่ได้ไหม
แต่ซื้อไม่ยังผมเนาะ ซื้อมากกว่ากัน
แม่ฉันน่ะ สิน ไม้เขาซื้อให้ซื้อเงินเท่าไร จนตายจังเลยใจ
ใส่ใส่ใส่ตอนตายเนาะ ประโยชน์นะ
บางพื้นมันไม่ได้ใส่ด้วยซื้อมาไปให้เย็บกับ
มันก็ไม่มีประโยชน์นะเจ๊
ยาว
มันได้กันในท่านไทยแล้วก็แล้วก็เอาเก็บไปให้ลูกให้หลานเบิร์ด ผมมีลูกสาว ลูกไผ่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 
อืมไปหินใช่เพราะคนตายเนี่ยสมมติเราตาย
คนตายอย่างของ
กับกองกับ ว่าท่านได้เย็บใส่เลยเลยกองนั้น ลูกผมก็ได้เอาแต่ละคน
เขาบอกว่าเขาเห็น แม่เจี๊ยบเก็บเสือขาของกับเมียไว้ ปกติ ปกติคนตายเขาไม่ได้ไว้ไหนไม่ได้ไว้ เขาถ้าเขาบอกไปเผาอยู่ในกองก้อนไหนเบิร์ดกับเพื่อไปถวายเขาแม่เอาไว้เก็บไว้ได้ทุกอย่างเลยเขาทุกอย่างที่เขาใส่ เขาบอกไว้เขาก็
เขาเพิ่มเขาพอเสือตัวนึงแม่สิเก็บไป
เอาไว้
เขามา
ไว้ใส่
เขามาเก็บไปไป
ผักเมื่อนี้ก็
สินที่คนตายใจนั่น ไว้
กินกับ
เสื้อผ้าอย่างเงี้ยที่คนตายใจนะ
ของ เก็บไว้เนาะ
ด้วย
บ้านเขาบริเก็บเลยบริเก็บทุกอย่างของที่เขาใส่ที่เขาจับ
ขออยากเก็บผมแม่ไว้
ขนาดเตี้ยงสื่อเท่าไรล้านกันให้เบิดบริถวายเขาวัด
ผมแม่น่ะผมเรายาวด้วยตอนเป็นเช้าแล้วตัดออก
กับ
แค่นี่
ผมเดี๋ยว
ครับ คือว่าแรงงานใดเขาจะไปงานใดเขาจะไปไปในเวลาแต่งงานนะ มันเสียยังเหลือสักสอง หักเงาได้ เอากับเสือ เป็นจะลงมาวันใส่ไว้ใส่ผ้า ใส่ผ้าไหมเลี้ยงตู้ผ้าไหมนะไว้ใส่พงใส่ ใส่แน่นบินจะลงไว้ ที่เพื่อน ซื้อมาไว้ครับแล้ว คือเพื่อนคุณต้านเบื่อเลยเอาไปนะ มันแม่เขาไปเก็บเซลล์พอเท่า
ถอนนะบ่
แก้วแล้วถอนตอนเอาเว้ย
เออ
มาเจ้า
ตาย
เราให้ละ
ตายจากเขาเอาคนละเฮ็ดเจ้าไม่ได้
บ่แล้วก็ไม่อีกคือเขาเล่าออกให้
นี่เราให้ตอนเราท่านตาย
เราเขาเป็นกระต่ายกันได้ว่าเจ้าไว้ในตัวดีแล้ว
เมียเราให้ในฝัน
รอดเลยเรา
ของทางพี่น้อง
ใส่เป็นลูก
ไม่ได้ให้ไปจับได้คนละ
ของพ่อของแม่
ก็เรายันมือสั้น จับเกียร์จับ ของคนเขาตายแล้ว
เดี๋ยวมือจ้า
เดี๋ยวมึงจับของมึงสั่น
เนาะ
มือสั่นบริอยากจับแก้วหรอกนะ
จับอย่าง
จับมือ จับขาเออ
ทานหน่อยทานกา
สัญญาณหรือสัญสู
จะจะจะยังไม่เป็นหนาว ใส่หมวกอะไรก็แบบพี่แม่งคือเป็นยังบ้าง
เห็นหน้า
กินสองคนกินสองคนน่ะบริอิ่มเพื่อบริแซ่บ
แน่ขนาดกินแล้วคนกับมึงอิ่มกับบ้าน
เฮ้ยไปออก
กินกุ้งสองโตนึงเด้อกินบักกะ
มันก็ว่าตัวเดียวนึงเด้อ
กินสองคนน่ะมันบ่แซ่
นั่งตัวเด้อ
เออ
ไม่พายมันกับบริการ
เพราะแม่ไปว่าจะกินมะข้าวโพดกับกินเบิร์ดแบบแบบนี้
เอามาอ่ะมาได้แบบเดียวเด้อเฮ้ยมามาจบๆแล้วขอมากินเบอร์
ไม่เดี๋ยวว่าตัวแม่ก่อนก็ว่ากินจำจะรอกันกินแบบแบบกินเบิร์ดสองโต
ไปกินมาก็นี่
กูหาไปกินเกลือจับ
ว่าเอามาจบๆมันจะความไปกินมาก็ว่าเดี๋ยวไหนเนาะเฮ้ย
ไปเป็นก้อนกุ้งเนาะกูแยกมึงไปทัดกุ้งไปกินมันก็พูดตรงนั้นไปมึงก้อน
จะมาเพิ่มอะไรให้
เจ๊กินเอาไปมันก็เกลือ
หมูว่าแบบว่ากินสองคนละบุรีหมูว่า
โอ้ยเงียบเงียบไทยของเปียกอันนี้นะ
อ่ะเราตื่นกินบุฟเฟ่ต์เนาะ
โอ้ยคุ้ม
คุ้มไม่ดีนะ ตัวละร้อยเก้าเก้านะ
เอาละพี่น้องเออมาฮอนนี่กันสิก็เป็นภาพบรรยากาศจุ่มแซ่แมวเป่ากันไว้เพียงสำนี้แล้วกันเนาะฝากติดตามคลิปหน้าแล้วกันเนาะพี่น้องไปแล้วจ้าสบายดี
จ้า